และต่อมาในชุดที่ 3 Follow the Leader ปี 1998 อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ทำให้ดนตรีแนวนูเมทัลกลายเป็นกระแสหลัก และเป็นจุดที่พีคที่สุดของวง โดย Korn ยังได้ร่วมงานกับศิลปินอย่าง Ice Cube และ Fred Durst แห่งวง Limp Bizkit อีกด้วย โดยมีซิงเกิลเด่นอย่าง Snake on a Leash ที่ได้รับรางวัล MTV Video Music Award Got the Life เพลงแรกของวงที่ติดชาร์ต MTV และอัลบั้มนี้ยังติดอันดับ 1 บน Billboard 200 และขายได้มากกว่า 14 ล้านชุดทั่วโลก ต่อมาในอัลบั้มชุด Issue ปี 1999 Korn ได้เลือก sound ที่ dark มากยิ่งขึ้น และลดความฮิปฮอปลง โดยมีซิงเกิลเด่นอย่าง Falling Away From Me Make Me Bleed และอัลบั้มนี้ยังเปิดตัวอันดับ 1 บน Billboard 200 โดยแซงหน้าอัลบั้ม The Battle of Los Angeles ของ Rage Against the Machine และอัลบั้ม Issue ทางวงได้เปิดโอกาสให้แฟนเพลงแข่งขันกันออกแบบปกอัลบั้มด้วย โดยมีปกอัลบั้มเวอร์ชันทั่วไป และอีก 3 ปกเป็น Special Edition